สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map map What the อ๋อ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map นี้แล้วแหละฮะ แปะให้ละ ก็ map นี้แหละนะฮะ ก็เป็น obby นะ แต่เป็น obby obby อะไรเนี่ย obby รถนั่นแหละ เอาเป็นว่ามันคือรถคันนั้นแหละ ดูเหมือนจะง่ายนะ แต่ <laughs> มันก็เหมือนจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เนี่ย take เดียวผ่านเชี่ยโคตรเก่ง นี่อะไรอะอย่าชนสีแดงๆนะ ได้เลย เชี่ยเออทำไมมันดีดอย่างนั้นนะ เหมือนมัน bug เลยไปฮะ อ๋อ เออ นี่ไง เก่งจัดหนึ่งนะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมันยกได้ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไง เออว่ะ มันยกได้นี่ว่ะ <laughs> กูก็ยกซะเลย แล้วก็ตรงนี้ <laughs> ตรงนั้นอะไรนะหมุนเป็นบี เออ ก็ไม่ได้ยากแต่เพื่อนลงไปแล้วโอ้ <laughs> ค่อยๆนะ ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไป สวย แล้วก็ตรงนี้ใจเย็นนะเพื่อน กูกำลังค่อยๆไปอยู่ โอเค ตรงนี้กูจะไปยังไงเนี่ย What the fuck โอ้ <laughs> เออ ผ่านสักที อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกอยากลองอะไรมันแปลกๆว่ะชนแม่งเลย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เหมือนจะได้ว่ะ กูโกงแม่งเลย เออ เออ เฮ้ย yes yes <laughs> วาย วาย เห็นกูไหม เห็นกูไหมพวกนายอะวาย สู้ไปนะพวกนายอะกูผ่านละ ไปละ ไปไม่รอละ บ๊ายบายโอเค แต่ตรงเนี้ยไม่ง่าย โอเค เดี๋ยวนะ ต้องยกประมาณนี้ ล้อหน้าตกนี่คือไปหมดเลยนะ โอเค ตรงนี้ต้องกดลงนิดนึง เออ ใจเย็นๆ โอเค ผ่านมาได้แล้ว อันหนึ่ง ตั้งอันหนึ่ง checkpoint อยู่ด้านหน้าแล้ว ใจเย็นด้านหลัง ด้านหลัง <gasps> เกือบ เออ ผ่านแล้วเว้ย นิ่งไปแล้ว โอ้โห อะไรวะน่ะ ผมว่าได้วะได้ ล้อหลังจะได้ไหม คิดว่าได้นะ โอมนะโมพุทธายะ โอเค มันจะผ่านได้แล้วว่ะ แต่อย่าเพิ่งประมาท เออ อะไรอะ You should slow down to move better in ice คุณต้องเคลื่อนที่ช้าๆ บนน้ำแข็งนะ เคลื่อนที่บนน้ำแข็งอย่างช้าๆเนี่ยจะดีกว่า กูไม่สนครับคำแนะนำแนะนำอะไรไร้สาระ ไปแม่งเลย นี่เดี๋ยวกูดีฟโชว์ด้วย เดี๋ยว ถอยแทบไม่ทัน <laughs> ว่า เห็นกูลากไหม ลากแบบลากจนสุดขอบจอ กูรีเลย โอเค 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 ได้ยัง เอออย่าเพิ่งประมาท โอ้โห กูว่าน้ำแข็งเฉยๆยากเลยนะ มีไอ้แดงๆนี่กลับมาตั้งหลักก่อน โอเค โอเคแม่งกูก็เริ่มใหม่อยู่ดี โอ้โห เฮ้ยด้านหลัง โอเค ก็ไม่ได้ยากนี่ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกำลังจะโดนล้อกำลังจะโดนล้อบูลลี่ว่ะกำลังจะโดนล้อ กูเล่นอะไรของกูเนี่ย โอเค ใจเย็นนะคนดู ปะกอไอ้เพื่อนที่ นะโมตัสกูจะสำเร็จรอบนี้แหละ จะเป็นรอบสุดท้ายที่กูมานี่ไอ้ <laughs> มึงปิ้วมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวกูให้มึงไปก่อนเลยกูจะรอดู ฉันจะรอดูความสำเร็จของนายนะเพื่อน แต่เหมือนล้อมึงกำลังจะตกนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำจริงเชี่ยเชี่ยทิ้งกูไอ้เพื่อนที่ ฉันจะรอดูความสำเร็จของนายนะเพื่อน ได้ มึงผ่านกูต้องผ่านแค่นั้นแหละ มันไปได้เราก็ต้อง <gasps> ไอ้เด็กขี้ แม่งเอ้ย ตรงโอ้โห ไม่ปิวมาหากูเลยเหรอตรงนั้นเขาดูมันกันจัง ว้าล้อมันจะตกเปล่าวะ ตกว่ะสวัสดีว่าแม่งจะตก มันตก ไม่ เราจะไม่พูดคำนั้น เรา จะไม่พูดคำนั้นจนกว่าเราจะไปเหยียบ checkpoint ได้ เรา จะ ไม่พูด <laughs> ไอ้มันเหยียดมันเหยียดว่าแม่ง yes กูคิดแล้วว่ากูต้องทำมันสำเร็จ กูผ่าน มันได้แล้ว ความซนก่อตัวขึ้นในใจฉันทำให้ฉันนั้นรู้สึกอยากซนอะไรขึ้นมาทันทีทะลุไปแม่งเลยฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ โบ อ๋อโอเครู้ละรู้ทิกละเราต้องขับมาตรงนี้ไปปลายนี้ นี่ แล้วก็ประมาณนี้ เฮ้ย นี่ไง ก็ไม่ยากนี่ ฉันว่านะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ กูพูดไปงั้นแหละ โอ้ วี เฮ้ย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  <laughs> จะว่าไปดวงกูก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ทำไมหน้ามันหันน่ะ เนี่ยมันหันอันที่สองอะพอมันหันเสร็จเราก็ไปไม่ได้เฮ้ยเราอะไม่เป็นตัวเองเลยพูดเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เชี่ย step อะไรวะเนี่ย เฮ้ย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  step อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไปนะจินตนาการแป๊บ ถ้าเกิดล้อขวาของเราไปโดนตรงแผ่นฝั่งขวา เราก็จะเอนหันหน้าไปทางซ้ายใช่ปะ แล้วก็บวกกับไอ้แผ่นทางซ้ายที่มัน พัด ไปทางขวา ถ้าเราไปเหยียบพร้อมกันสองอันมันก็จะหันไปทาง ขวา ซึ่งพอมาหันขวาปุ๊บเราก็ต้องถอยหลัง เพื่อให้มันคงที่อยู่ต่อโอเค มึงถอยถอยถอยไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย step กูใช้ได้จริง step อะไรเนี่ย แป๊บนะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย กูไปได้แล้ว checkpoint เฮ้ย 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 yes แต่กูอย่าไปตรงนั้นน่ะ โอเคทุกคน ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวไว้มาต่อ part 2แล้วกัน โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาต่อ part 2นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye ครับผม สวัสดีครับ